มาอัปเดตน้องแมวกันหน่อย วันนี้มีหลายเหตุการณ์นิดนึงนะครับทุกคน เริ่มจากเจ้าส้มที่มานั่งอยู่ในชามอาหารอันนี้ หัวจะปวด อยากให้ทุกคนดูให้จบนะครับ เพราะวันนี้วีรกรรมของเจ้าส้มเยอะมาก หันมาเจอเจ้าครีมทำหน้าบ้องแบวอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าส้มเนี่ยหิวหรือเปล่า เหมือนน้องจะพยายามเล่นหรือกินก็ไม่รู้ กินเป็นไหมเนี่ย พอลองเทเปียกเจ้าส้มครับ กินใหญ่เลย อันนี้เป็นเปียกสำหรับลูกแมวนะ เจ้าส้มดูชอบมาก จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว ส้มกินได้เองเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคุณตาอย่างมาก ลองให้หมีเทากินดูบ้าง เจ้าหมีทำได้แค่ดมๆครับ เดี๋ยวต้องมาติวเข้มฝึกกินกันต่อ ส้มเอ้ย กินซะหน้ามอมแมมหมดแล้ว กินจนปากเลอะคางเลอะหมด แล้วเทาล่ะ เมื่อไหร่จะกินเองได้เนี่ย แล้วน้องก็เดินมาหาคุณตาด้วย น่ารักจังเลย ดูไปดูมาเจ้าหมีเทาหูพับหรือหูตั้งเนี่ยทุกคน เริ่มไม่แน่ใจซะแล้วทุกคนว่าไง ส่วนเจ้าครีมเนี่ยหูพับแน่ๆ ยังคงคอนเซปต์เจ้าแมวหนอนบุ้งตัวเดียวในคอกนี้ มีความกระปุกกระปิกน่ารักน่าเอ็นดู ด้านหลังได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ อ๋อ เจ้าส้มปีนขึ้นไปอีกแล้ว วันก่อนยังชมว่าเรียบร้อย แต่วันนี้เริ่มซนขึ้นเรื่อยๆ หันมาเจอเจ้าครีมหนอนบุ้งอีกรอบนึง น้องกำลังโบกรถไปโรงเรียนอยู่นะ ใครสนใจทักได้ เจ้าขาวเองก็เหมือนกัน แล้วตอนนี้น้องก็ไม่เดินแล้วนะ เจ้าเด็กพวกนี้ใช้วิธีกระโดดเอา ดูดิครับ น่ารักมากๆ วิ่งหนีไปเล่นในซอกนั้นกันอีกแล้ว หันกลับมาที่เจ้าเทาครับ เอ๊ะกำลังกินอาหารเม็ดที่เจ้าส้มเนี่ยทำหล่นไว้หรือเปล่า แล้วที่พีคก็คือหันมาเจอเจ้าส้มครับกำลังกบอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วครับ น้องฉี่ใส่พื้นไปหมดเลย ส้มเอ้ยแสบจริงๆ เอาล่ะมาติวเข้มฝึกเข้ากระบะทรายกันใหม่